สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครอง แล้วก็นักเรียนครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ตอนนี้คุณครูจะพาขึ้นเรื่องใหม่นะครับ ในเรื่องนะครับ บทที่สอง การแยกตัวประกอบของพหุนาม ที่มีดีกรีสูงกว่าสองนะครับ ซึ่งหัวข้อแรกที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการแยกตัวประกอบของพหุนาม ที่อยู่ในรูปของนะครับ ผลบวกของกำลังสามนะครับ แล้วก็ผลต่างของกำลังสามนะครับ เราจะมาเรียนเป็นเรื่องๆนะครับ เพื่อไม่ให้นักเรียนสับสนนะครับ อันนี้เราเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีที่อยู่ในรูปของผลบวกกำลังสามนะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับนะครับ สมมุติว่าครูให้ A กับ B เนี่ยเป็นพหุนามสองตัวนะครับ รูปแบบของเขาก็คือ a กำลังสามบวก b กำลังสามจะเท่ากับในวงเล็บ a บวก b ในวงเล็บ a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสองนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นสูตรนะครับ มาจากอะไรครับ มาจากการหาอะไรครับ เปรียบเทียบปริมาตรของลูกบาศก์นั่นเองนะครับ อันนี้คุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมทีหลังนะครับ แต่อันนี้คือสูตรของนักเรียนนะครับ นักเรียนต้องเข้าใจแล้วก็ต้องจำเอาไปใช้นะครับสองครับ ผลต่างของกำลังสามก็เหมือนเดิมครับ คล้ายๆกันก็คือ a กำลังสามลบ b กำลังสามนะครับ จะเท่ากับ a ในวงเล็บนะครับ a ลบ b ในวงเล็บ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองนะครับ สองสูตรนี้หน้าตาจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ต่างกันตรงไหนครับ เครื่องหมาย อันนี้ตัวอันนี้เป็นผลต่างครับ เครื่องหมายลบ อันนี้ผลบวกก็จะเป็นเครื่องหมายบวก ลักษณะการจำนะครับ เทคนิคในการจำให้จำแบบนี้ครับ นักเรียนเปรียบเทียบตัวนี้นะครับ กับวงเล็บสองวงเล็บนี้มันมีวงเล็บเล็กกับวงเล็บใหญ่นะครับนี่เปรียบเทียบแบบนี้ครับ ถ้าเป็นวงเล็บเล็ก เอาตัวนี้ไปเปรียบเทียบครับนักเรียนจะสังเกตว่าเครื่องหมายเป็นไงครับ เหมือนกันนะครับนักเรียนจดจำสูตรไปใช้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เครื่องหมายจะเหมือนกันครับ แต่ดูวงเล็บข้างหลังครับ นี่ครับ เครื่องหมายต่างกันครับ เฉพาะตัวนี้นะครับ ตัวหลังเราเหมือนกันหมดนะครับ งั้นลักษณะเทคนิคในการจำนักเรียนจำแบบนี้ครับ ตัวนี้จะเหมือนกันครับ วงเล็บหน้านะครับ เครื่องหมายจะเหมือนกันนี่ก็เข้าใจอยู่แล้วว่าผลบวกก็คือการบวก ผลต่างก็คือการลบ แต่เครื่องหมายตรงนี้ครับ ถ้าเป็นบวกจะเป็นลบ ถ้าเป็นลบจะเป็นบวกแค่นี้เองจำสลับกันแค่นี้เองครับ เทคนิคในการจำนะครับ นะครับ ส่วนตัว A นะครับ มันมีชื่อของมันครับ มันเป็นพจน์นะครับเขาชื่อว่ามันเป็นเป็นพจน์หน้านะครับ B เป็นพจน์หลัง แค่นี้ครับ พจน์หน้า พจน์หลัง นั้นนักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่า ผลต่างกำลังสามนะครับ ก็คือหน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามเท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแบบนี้ อาจจะเคยได้ยินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างอธิบายให้ฟังเดี๋ยวนักเรียนก็จะเข้าใจเองนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ หลักๆของเรื่องนี้ก็มีสูตรอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่เรามาดูตัวอย่างเราจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวอย่างนะครับ เอาเป็นตัวแรกเลยนะครับ ผลบวกของกำลังสามนะครับที่ที่คุณครูบอกเมื่อกี้ครับ นักเรียนอาจจะจำใช้สูตรนี้ก็ได้นะครับ อันเดียวกันครับ หน้ากำลังสาม บวกหลังกำลังสามเท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้ากำลังสองลบหน้าหลังบวกหลังกำลังสองครับ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งครับนำนำสูตรนี้ไปใช้เลยนะครับ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งก็คือ x กำลังสามบวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ นักเรียนต้องจัดรูปให้มันอยู่ในรูปนี้ครับ นักเรียนต้องจัดอยู่ให้รูปรูปนี้นะครับ ก็คือตัวแรกเราต้องจัดไหมครับ ไม่จัดแล้ว ตัวแรกมันเป็นมาแบบนี้แล้วเราก็ใส่ไปเลย แต่ตัวหลังเห็นไหมครับ มันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันเกิดจากการเอาอะไรครับ ห้า ยกกำลังสามนะครับ คุณสมบัติของเลขยกกำลังนักเรียนต้อง ต้องทำเป็นนะครับบวกด้วย ห้ากำลังสามแบบนี้เห็นไหมครับ นะครับ ดังนั้นเมื่อเราเข้าตรงนี้แล้วมันก็จะเข้าสูตรนี้ครับ เราก็ทำต่อครับ เราก็แทนไปในสูตรเลยครับ ตัวนี้คือพจน์หน้าครับ x เป็นตัวหน้า อันนี้เป็นตัวหลังนะครับแล้วนักเรียน อาจจะเพิ่ง เพิ่งเคยเจอครั้งแรก อันนี้จะเป็นตัวหน้านะครับ ตัวหน้า ตัวนี้เป็นตัวหลังอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเวลาเราใส่เราก็ใส่แทนไปสูตรเลยครับ ไม่ได้ยากนะครับนักเรียน ในวงเล็บไหลไปเลยครับ x บวกห้าแค่นี้ครับ วงเล็บแรกเสร็จแล้วนะครับ ข้างหลังครับ หน้าก็คือตัว x x กำลังสอง เครื่องหมายตามเดิมนะลบนะครับ หน้าหลัง หน้าหลังก็คือเอา x ไปคูณห้านั่นเอง ก็คือการคูณกันเองครับ เราก็จะเขียนว่า ห้าเอ็กซ์ นะครับ เราจะไม่เขียนว่า เราจะไม่เอาตัวแปรไว้ข้างหน้านะครับ เราจำนวนไว้ข้างหน้านะครับ ห้าเอ็กซ์ นะครับ บวกหลังก็คือตัวไหนครับ ห้า ยกกำลังครับสองนะครับ ห้า ห้า เป็น ยี่สิบห้า เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ตัวอย่างนะครับ จัดอยู่ในรูปของผลคูณพหุนามนั่นเองครับ ข้อหนึ่งก็จบเรียบร้อยครับ แค่นี้ครับนักเรียนไม่ยากนะครับ ต่อไปไปดูตัวอย่างข้อที่สองนะครับ ตัวอย่างข้อที่สองครับครูยกตัวอย่างให้ก็คือ อ่า x กำลังสาม เอาหลายๆตัวอย่างเลยนะครับ เท่ากับนะครับ เหมือนเดิมครับ อันนี้มีข้อพิเศษนิดนึงคือจะมีเลขหนึ่งครับนักเรียน เลขหนึ่งเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้ครับ ก็คืออะไรครับ x กำลังสามบวกกับอะไรครับหนึ่งกำลังสามนั่นเองนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เมื่อเราจัดอยู่ในรูปนี้แล้วเราก็ นะครับ เขียนอยู่ในรูปผลคูณนะครับ x คือตัวหน้า ตัวหน้าอันนี้ตัวคือตัวหลังครับคล้ายๆกับข้อที่หนึ่งนะครับคล้ายกับตัวอย่างข้อที่หนึ่ง x บวก ห้า โทษนะครับ x บวกหนึ่งนะครับ ในวงเล็บนะครับ x กำลังสองลบ หน้าหลังก็คือ x หนึ่ง x นั่นแหละคูณกัน x กับหนึ่งคูณกันแต่ก็คือ x นั่นเอง แล้วก็บวกหลังกำลังสองก็คือหนึ่งกำลังสองนั่นเองครับ ครับอ่าโอเคนะครับแบบนี้เราจัด มันแปลกๆแบบนี้เราสามารถจัดอยู่ในรูปใหม่ได้นะครับคุณครูก็จัดอยู่ในรูปใหม่แบบนี้ x บวกหนึ่งในวงเล็บนะครับ x กำลังสองลบ x แล้วก็บวกหนึ่งนะครับเพราะหนึ่งกำลังสองมันก็คือหนึ่งนั่นแหละเรียบร้อยครับ อันนี้ตัวอย่างข้อที่สองนะครับ เรามาดูตัวอย่างอีกสักข้อนะครับ ตัวอย่างข้อที่สาม ยี่สิบเจ็ด x โทษนะครับยี่สิบเจ็ด x กำลังสามบวก หกสิบสี่นะครับ ยี่สิบเจ็ด x กำลังสามบวกหกสิบสี่นะครับตัวอย่างพวกนี้มันมีอยู่ในหนังสือนะครับนักเรียนลองไปดูนะครับไปดูศึกษาเพิ่มเติมนะครับยี่สิบเจ็ด x กำลังสามบวกหกสิบสี่นะครับ เราก็จัดรูปมันใหม่ครับให้ตัวนี้มันเป็นอยู่ในรูปเลขยกกำลังสามนะครับอ่ะยี่สิบ เจ็ด x เห็นนะครับยกกำลังสามบวกด้วยหกสิบสี่มันก็คือ สี่กำลังสามนั่นเองนะครับนักเรียนลองไปคูณดูก็ได้นะครับ ถ้าพวกนี้พวกเลขยกกำลังสามนี้เราเรียนลองลองใช้บ่อยๆทำบ่อยๆนักเรียนจะจำได้นะครับอ่ะต่อไปครับ เราต้องจัดรูปตัวนี้ใหม่ครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมันก็คือเราต้องจัดอยู่ในรูปของเลขยกกำลังสามครับ จัดจัดให้มันอยู่สมัยยี่สิบเจ็ดมันก็คืออะไรครับ สามนั่นเองนะครับ สามกำลังสามนั่นเองนะครับดังนั้นถ้านักเรียนใช้คุณสมบัติของเลขยกกำลังเป็นตัวนี้นะครับอ่า คุณครูเขียนใหม่นะครับเอายกตัวอย่างฝั่งนี้ยี่สิบเจ็ด x กำลังสามนะครับครูก็เขียนอยู่ในรูปใหม่ก็คือ เมื่อเมื่อเราแตกกระจายออกมามันจะกลายเป็นสามกำลังสามคูณกับ x อะไรครับกำลังสามนั่นเองนะครับดังนั้นเราก็เขียนจัดรูปมันใหม่มันเป็น สาม x แบบนี้กำลังสามแบบนี้นะครับอันนี้คือคุณสมบัติของเลขยกกำลังนะครับ นะครับนักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมได้มันมีอยู่ในหนังสือ เรียนหน้าที่ห้าสิบนะครับมันอยู่ในหนังสือเรียนห้าสิบเรียนไปดูพื้นฐานก่อนที่เราจะเรียนเรื่องบทนี้นะครับไปดูทบทวนเนื้อหาเก่านะครับอ่ะคราวนี้เรามาทำต่อครับก็จะได้เป็นอะไรครับ เราจัดให้อยู่ในรูปใหม่ก็คือ สาม x กำลังสามนะครับ บวกด้วยสี่กำลังสามนั่นเองอ่ะต่อนะครับ สาม x กำลังสามนะครับตัวนี้คือพจน์หน้า ตัวนี้คือพจน์หน้า ตัวนี้คือพจน์หน้าตัวนี้คือพจน์หลังครับเราก็จัดอยู่ในรูปของเหมือนเดิมครับ สาม x บวกสี่แบบนี้เห็นไหมครับอืมนะครับ ในวงเล็บครับหน้ากำลังสองครับ สาม x กำลังสอง ลบ นะครับหน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังก็คือ สาม x คูณกับสี่นั่นเองนะครับ คุณครูเขียนคูณเลยนะนะครับครูเอา สาม x กับสี่มาคูณกันหน้าหลังนะครับเหมือนตัวนี้ครับหน้าหลังนะครับคูณกันเลยครับเป็นสี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง x เลยครับ แบบนี้ส่วนหลังกำลังสองก็ก็คือสี่กำลังสองนั่นเองนะครับสี่ สี่เป็น สิบหกเรียบร้อยครับ ข้อนี้ก็ได้แล้วนะครับ อ๋อลืมนิดนึงนะครับนิดนึงขอโทษนิดนึงนิดนึงครับตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นกำลังสามนะครับดังนั้นต้องคูณเข้าไปด้วยนะครับต้องคูณสามเข้าไปด้วยนะครับจะกลายเป็น สาม สามเป็นเก้าก็คือ มันเป็น สาม x กำลังสองทั้งก้อนนะครับตัวนี้อ่ะขออนุญาตนะครับ มันเป็น สาม x นะครับกำลังสองทั้งก้อนแบบนี้ ดังนั้นตัวสามตัวนี้ต้องคูณเข้าไปด้วยครับขอโทษนะครับขอแก้ไขนิดนึงตัวนี้จะกลายเป็น เก้า อีกนะครับก็คือสามคูณยกกำลังสามไปด้วยนะครับเมื่อเมื่อกี้ที่เราพูดกันนะครับอ่าโอเคนะครับ มันคือ สาม x กำลังสองแบบนี้ใช่ไหมครับเมื่อเราแตกแยกออกมามันจะกลายเป็น สามกำลังสองคูณ x กำลังสองแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็คืออะไรครับสาม สามเป็น เก้า x กำลังสองนั่นเองนะครับอ่ะ ขอโทษนะครับขออภัยนิดนึงนะครับ คุณครูลืมดูตรงนี้ไปนะครับ เก้า x กำลังสองนะครับ ลบ สิบสอง x บวก สิบหกนะครับก็เป็นคำตอบ เรียบร้อยครับ สาม x บวกสี่ ในวงเล็บ เก้า x กำลังสองลบ สิบสอง x บวก สิบหกอ่าเรียบร้อยครับนี่คือตัวอย่างของนะครับผลบวกของกำลังสามนะครับที่อยู่ในรูปของ อ่า ผลคูณของพหุนามนะครับต่อไปนะครับมาดูตัวอย่างของผลต่างบ้างอ่ามาดูผลต่างมาครับยกตัวอย่างสัก สองสาม ตัวอย่างแล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับคุณครูก็ใช้สูตรตัวนี้นะครับหน้ากำลังสามลบหน้าลบหลังกำลังสามเท่ากับหน้าลบหลังในวงเล็บหน้ากำลังสองบวกหน้าหลังบวกหลังกำลังสองอันนั้นเครื่องหมายมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างแรกครับ x กำลังสามลบแปดนะครับแล้วนักเรียนต้องเปลี่ยนรูปตัวนี้ให้ดูในรูปของ เลขยกกำลังสามนะครับลบ ก็เป็นสองกำลังสามใช่ไหมครับอ่าสองกำลังสามเป็นแปดนะครับ แล้วก็เนินกันต่อครับจัดรูปเลยครับอันนี้คือตัว หน้าอันนี้คือตัวหลังนะครับอ่าก็เป็นหน้าลบหลังเห็นไหมครับไม่ยากนะครับตามยึดตามสูตรเลยนักเรียนถ้าในจำสูตรได้เนี่ยก็ใช้ได้ครับ หน้าลบหลังต่อไปเป็นหน้ากำลังสองนะครับ เครื่องหมายเปลี่ยนแล้วครับจากลบกลายเป็นอะไรครับบวก หน้าหลังก็คือ x คูณสองก็คือ เราต้องเปลี่ยนว่า สอง x แบบนี้นะครับ ต่อไปครับบวกหลังกำลังสองก็คือสอง สองเป็นสี่นะครับคุณครูใส่เลยนะคุณครูคูณเลยนะครับยกกำลังไปเลยนะครับอ่าเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะได้เป็นอ่าอันนี้คือ อันนี้คือสูตรของมันนะครับเอาก็จะกลายเป็น x ลบสองนะครับ เป็นตัวนะครับ อันนี้เป็นหน้าหลังนะ หน้าหลังครูเขียนต่อไว้กันนะครับ ในวงเล็บ x กำลังสองนะครับ บวกหน้าหลังก็คือ สอง x บวกอะไรครับ บวกสี่เข้าไป อันนี้ครูยกสูตรมาให้ดูก่อนนะนะครับเป็นนักเรียนงงนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ ข้อนี้จบ นะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างข้อที่สองแล้วกันนะครับ ข้อที่สองคล้ายๆกันกับผลบวกนะครับ ตัวอย่างข้อที่สอง เอาเป็นข้อนี้แล้วกัน หนึ่ง ลบ a กำลังสามคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันหนึ่งตัวนี้เราก็จัดอยู่ในรูปกำลังสามซะนะครับ ลบ a กำลังสามแบบนี้นะครับ ใส่สูตรเลยนะครับนะอันนี้หน้า อันนี้หลังนะครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งลบ a นะครับ ไงต่อครับ หนึ่ง กำลัง สอง บวกนะครับ ก็เป็นอะไรครับ บวก a นะครับ แล้วไงต่อครับ บวกด้วย a กำลังสองนะครับ อ่า แบบนี้ อ่า ต่อครับ เราก็จัดอยู่ในรูปใหม่นะครับ อ่า อันนี้ก็คือหนึ่งลบ a แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ข้างหลังครับเราเปลี่ยนใหม่ครับ จัดรูป เอาตัวที่เป็นตัวรูปกำลังสองก่อนนะครับ จะเป็น a กำลังสองบวก a แล้วก็อะไรครับ บวกด้วยหนึ่งแบบนี้ เรียบร้อยนะ นี่ตัวอย่างที่สองนะครับ ก็คล้ายๆกันกับ ผลบวกนะครับ ผลต่างนะครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สามอีกสักหนึ่งข้อนะครับ ลองคุยยกตัวนี้ครับ แปด x กำลังสามลบ ยี่สิบเจ็ด y กำลังสามนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในหนังสือนะครับต้องเรียนไปดูเพิ่มเติมนะครับ ดูนะครับอ่าต่อไปเหมือนเดิมครับ เราก็เปลี่ยนรูปตัวนี้นะครับ ให้มัน ให้ไปอยู่รูปของเลขยกกำลังสามนะครับ จัดรูปมันใหม่อ่ะคุณครูจัดให้ใหม่นะครับ ตัวนี้นะ มันจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับนี่ เราเราพยายามแตกตัวนี้ออกก่อนนะครับแปดก็คือ สองกำลังสาม แล้วก็ x กำลังสามแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เขียนรวมมันก็คืออะไรครับ สอง x กำลังสามแบบนี้นะครับอ่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งเล็บ สอง x กำลังสาม เพื่อเราจะได้ จัดให้มันเป็นพจน์หน้านะครับ ลบ นะครับยี่สิบเจ็ดเหมือนกันครับอ่ากูก็เอามาขออนุญาตมาจากฝั่งนี้นะยี่สิบเจ็ดก็เหมือนกันครับยี่สิบเจ็ดมันคือเท่าไหร่ครับ สามกำลังสาม แล้ว y ก็คือ y กำลังสามนี้เราก็จัดมันก็คืออะไรครับ สาม y ในวงเล็บทั้งหมดยกกำลังสามเองนะครับ ก็จะกลายเป็น สาม y ทั้งหมดกำลังสามแบบนี้ อ่าเราจัด ใหม่เลยครับจัดตามสูตรของมันเลยนะครับ ตัวนี้คือตัวหน้า ตัวนี้คือตัวหลัง ใส่เลยนะครับ ใส่เลยนะครับ ลบนะครับ สอง x ลบ สาม y เห็นไหมครับ ต่อไปครับในวงเล็บครับ หน้านะครับก็คือ สอง x กำลังสอง ลบกลายเป็นบวกนะครับจะจะลืมเครื่องหมายดีๆนะครับบวกคราวนี้เอาหน้าหลังครับหน้าคูณหลังนะครับ สามคูณสองเป็น หก x คูณ y ก็เป็น x y แบบนี้นะครับส่วนตัวหลังก็คือ สาม y บวกกับอะไรครับสามตัวหลังก็คือ สาม y กำลังสองนั่นเองนะครับ หน้ากำลังสองเมื่อกี้นะครับลืมไปนะครับต้องเป็นคูณกำลังสองอีกแล้วเอานะครับขอโทษนะครับก็คือต้องเป็นกำลังสองนะครับสองตัวนี้ต้องยกกำลังสองด้วยก็ต้องกลายเป็น สี่นะครับอ่าตัวนี้เป็นสี่ เหมือนเดิมนะครับอ่า เราก็จะได้มานะครับเป็นอะไรครับ สอง x ลบ สาม y นะครับในวงเล็บ สี่ x กำลังสอง บวก หก x y แล้วก็บวกอะไรครับ เก้า y กำลังสองนะครับอันนี้ต้องคูณกำลังสองไปด้วยก็เป็น เก้า y นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็อาจจะ ยากสักหน่อยนะครับในตัวอย่างที่สามเหมือนข้อเมื่อกี้เลยนะครับเราต้องลืมห้ามลืมนะครับห้ามลืมตัวนี้นะครับคุณครูก็ยังเผลอเผลอลืมเลยเพราะนั้นนักเรียนต้องฝึกบ่อยๆนะครับฝึกบ่อยๆเราจะได้ทำได้คล่องนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรามาต่อกันครั้งหน้านะครับเดี๋ยวตัวอย่างเพิ่มเติมครูจะอธิบายนะครับเป็นข้อๆไปนะครับแล้วก็คุณครูก็จะฝากในแบบฝึกหัดนะครับเอาคุณครูฝากแบบฝึกหัดด้วยนะครับ แบบ ฝึกหัดนะฮะทำการบ้านนะครับแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง นะครับ ให้เรียนทำสิบข้อนะครับสิบข้อ มันจะเป็นสองเรื่องนี้แหละครับก็คือผลต่างกำลังสองกำลังสามกับผลบวกกำลังสามนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วเรามาต่อกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ